สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนบัตรมวยทั่วประเทศเลยนะคะ วันนี้เรากลับมาพบกันกับช่องแพรวก้านคอคลับค่ะ วันนี้น้องแพรวขอนำเสนอการวิเคราะห์ก่อนเกมการแข่งขันของศึกจิตรเมืองนนท์ประจำวันเสาร์ที่ สามสิบ พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ เวทีสยามอ้อมน้อย ถ่ายทอดสดผ่านช่องทาง YouTube ค่ายมวยจิตรเมืองนนท์ Facebook ค่ายมวยจิตรเมืองนนท์และช่อง เจ เค เอ็น กฎหมายเลข สิบแปด ค่ะ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาโดยมีคู่ชกทั้งหมด สาม คู่ที่จะนำมาวิเคราะห์ให้ทีเด็ดในวันนี้นะคะ เรามาดูกันเลยว่ามีคู่ไหนขึ้นชกกับใครกันบ้างค่ะ คู่ที่หนึ่งยอดเพชรผู้กองบัตรบางดานเจอกันกับราวีเพชรกระสังส่วนคู่ที่สองนะคะ วันพเด็จ เอ็น เอฟ ลูกสวนเจอกันกับเพชรเมืองโอ่งบ้านไร่มนทา ส่วนคู่ที่สามนะคะ เพชรมหาโชคจิตเมืองนนท์เจอกันกับซุปเปอร์เจ๋งทีเด็ดเก้าเก้าเรามาเริ่มต้นกันที่คู่แรกนะคะ ชกกันพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปอนด์ยอดเพชรผู้กองบัตรบางบานชกไฟล่าสุดหนึ่งเดือนสามวันอายุยี่สิบปีส่วนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองเซนติเมตรเป็นคนอำเภอพุทธมณฑลจังหวัดนครปฐมชกมาแล้วเจ็ดสิบครั้งเป็นมวยขวาครบเครื่องนะคะ ฝึกซ้อมที่สกสุไหงยิมจังหวัดนครปฐมน้ำหนักปล่อยๆเนี่ยหกสิบกิโลกรัมบวกลบสองกิโลกรัมน้ำหนักที่ดีที่สุดของเขาหนึ่งร้อยยี่สิบสามถึงหนึ่งร้อยยี่สิบสามปอนด์พิกัดวันนี้หนึ่งร้อยยี่สิบห้าปล่อยช่างไปหนึ่งร้อยยี่สิบห้าเหลือหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะคะรายนี้เป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องเปิดเกมเตะต่อยแรงบูดุดันใครโดนใครหล่นนะคะฟอร์มสองผลงานไฟล่าสุดเนี่ยชนะคะแนนเพชรทองสิงห์มนัสศักดิ์วันที่สิบแปดสิงหาคมปีหกเจ็ดที่ปทุมธานีและมาชนะคะแนนเพชรทวินเทพภาคินวันที่ยี่สิบเจ็ดตุลาคมปีหกเจ็ดที่ราชดำเนินต่อหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปอนด์ค่ะส่วนคู่ชกนะคะราวีเพชรกระสังชกไฟล่าสุดสองเดือนสองวันอายุยี่สิบเจ็ดปีส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบเก้าเซนติเมตรเป็นคนอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ชกมาแล้วเจ็ดสิบครั้งนะคะรายนี้เป็นมวยฝีมือฝึกซ้อมที่เพชรกระสังน้ำหนักที่ดีที่สุดเนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบหกพิกัดวันนี้หนึ่งร้อยยี่สิบห้าปล่อยช่างไปหนึ่งร้อยยี่สิบหกลดไป หนึ่งจุดศูนย์ เหลือหนึ่งร้อยยี่สิบห้านั่นเองรายนี้เป็นมวยฝีมือครบเครื่องศอกรอสวนฟอร์มสามผลงานไฟล่าสุดเนี่ยชนะนอกยกสามกุหลาบขาวมนสุราษฎร์วันที่ยี่สิบสองมิถุนายนปีหกเจ็ดที่สุราษฎร์นะคะและมาแพ้คะแนนยอดยุทธนายก นินทาวันที่ห้าตุลาคมปีหกเจ็ดที่สุราษฎร์และมาชนะนอกยกสาม เจ็ดแปดเก้าโรงเรียนกีฬานครศรีธรรมราชวันที่เก้าพฤศจิกายนปีหกเจ็ดที่สุราษฎร์ธานีนั่นเองทัศนะเนี่ยสำหรับคู่นี้เนี่ยน้องแพรมองว่าเจ้ายอดเพชรเนี่ยได้เปรียบช่วงชกนะคะได้ความสูงได้รอยกว่าส่วนเจ้าราวีเนี่ยจะเสียเปรียบช่วงแต่ได้ความกว้างความหนาเนื้อตัวเนี่ยมาดีมาเป๊ะทั้งคู่เชิงการชกและสไตล์ของทั้งคู่เนี่ยเจ้ายอดเพชรเป็นมวยขวานะคะฝีมือครบเครื่องเปิดเกมเตะต่อยแรงบูดุดันมีลูกหนักลูกแรงได้เปรียบฟอร์มสดช่วงชกแต่จะเป็นรองหลักเหลี่ยมฝีมือการชกนั่นเองส่วนเจ้าราวีเนี่ยเป็นมวยฝีมือครบเครื่องนะคะมีหมัดมีศอกอันตรายแต่จะเป็นรองฟอร์มสดช่วงชกและลูกหนักลูกแรงนั่นเองคู่นี้เมื่อเปรียบเทียบกันไปแล้วแพรวออกช่องไปทางเจ้ายอดเพชรนะคะดูว่าเป็นมวยฝีมือครบเครื่องเปิดเกมเตะต่อยแรงบูดุดันเตะน้ำปั้มตีอาวุธหลากหลายครบเครื่องฟันธงเลยค่ะว่าคู่นี้เนี่ยเจ้ายอดเพชรผู้กองบัตรบางบานจะสามารถเอาชนะราวีเพชรกระสังได้แน่นอนค่ะ เรามาต่อกันที่คู่ที่สองนะคะชกกันพิกัดหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์สรานบรองสอทรงธรรม ชกไฟต์ล่าสุด ยี่สิบแปด วัน อายุ ยี่สิบ ปี ส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนติเมตร เป็นคนจังหวัดสมุทรปราการ ชกมาแล้ว เจ็ดสิบห้า ครั้ง รายนี้เป็นมวยขวามวยไฟเตอร์เลยนะคะ ฝึกซ้อมที่โรงเรียนวัดทรงธรรมพระประแดง น้ำหนักปล่อยๆเนี่ย ห้าสิบหก กิโลกรัม บวกลบ สอง กิโลกรัม น้ำหนักที่ดีที่สุดเนี่ย หนึ่งร้อยสิบเก้าถึงหนึ่งร้อยสิบสี่ ปอนด์ พิกัดวันนี้ หนึ่งร้อยสิบแปด ปล่อยชั่ง หนึ่งร้อยสิบเจ็ดจุดแปด เหลือ หนึ่งร้อยสิบเจ็ดจุดแปด นะคะ รายนี้เป็นมวยหมัด มวยบู๊ไม่ชอบเขาเท่าไหร่ใจเกินร้อย ฟอร์มสามผลงานไฟต์ล่าสุดเนี่ย แพ้คะแนนรถถังน้อยเสือบาสเก้าเก้า นะคะ ที่ประเทศลาว วันที่ สิบ สิงหาคมปี หกเจ็ด ที่อ้อมน้อยต่อย หนึ่งร้อยสิบหก ปอนด์ และแพ้คะแนนรถถังน้อยเสือบาสเก้าเก้า นะคะ วันที่ เจ็ด กันยายน ปี หกเจ็ด ที่อ้อมน้อยต่อ หนึ่งร้อยยี่สิบ ปอนด์ และมาชนะน็อกยก สี่ รถถังน้อยเสือบาสเก้าเก้า วันที่ สอง พฤศจิกายน ปี หกเจ็ด ที่อ้อมน้อยต่อ หนึ่งร้อยยี่สิบ ปอนด์ค่ะ มาที่คู่ชกนะคะพญาอุบลบัวสุรินทร์ชกไฟต์ล่าสุด หนึ่ง เดือน สี่ วัน อายุ ยี่สิบสี่ ปี ส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบ เซนติเมตร เป็นคนอำเภอศรีขอนภูมินะคะ จังหวัดสุรินทร์ชกมาแล้ว ห้าสิบ ครั้งรายนี้เป็นมวยฝีมือ ฝึกซ้อมที่บัวสุรินทร์น้ำหนักปล่อยๆเนี่ย ห้าสิบสี่ กิโลกรัม น้ำหนักที่ดีที่สุด หนึ่งร้อยสิบแปดถึงหนึ่งร้อยสิบ ปอนด์ พิกัดวันนี้ หนึ่งร้อยสิบแปด ปล่อยชั่ง หนึ่งร้อยสิบแปดจุดสอง ลดไป ศูนย์จุดสอง เหลือ หนึ่งร้อยสิบเจ็ดจุดแปด นะคะ รายนี้เป็นมวยฝีมือครบเครื่อง สาดแข้งต่อยหมัดศอกสวนแรงบูดุดัน ฟอร์มสามผลงานไฟต์ล่าสุดเนี่ยชนะคะแนนเก้าแต้ม จอพัทยา จังหวัดสุรินทร์นะคะ แล้วก็มาแพ้คะแนนมาใหม่สอรุ่งมณี วันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน ปี หกเจ็ด ที่อ้อมน้อยต่อ หนึ่งร้อยสิบแปด ปอนด์ และไปแพ้คะแนนไวเลิศมีนาโยธินวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม ปี หกเจ็ด ที่อ้อมน้อยต่อ หนึ่งร้อยสิบเก้า ปอนด์ค่ะ ทัศนะเนี่ยสำหรับคู่นี้น้องแพรวมองว่าเจ้าสรันบองเนี่ยได้เปรียบช่วงชกนะคะ ได้ความสูงได้รอยกว่า ส่วนเจ้าพญาอุบลเนี่ยเสียเปรียบช่วงอยู่นิดนึงค่ะ น้ำหนักเนี่ยเจ้าสรันบองจะเกินชุดคู่ชกมาอยู่ที่ ห้า กิโลกรัมนะคะ เนื้อตัวมาดีมาเป๊ะทั้งคู่ เชิงการชกและสไตล์ของทั้งคู่เนี่ยเจ้าสลันบองเป็นมวยหมัดมวยบูดุดันแข็งแกร่งแข็งแรงมีลูกหนักลูกแรงนะคะ ได้เปรียบช่วงชกฟอร์มสดประสบการณ์ แต่จะเป็นรองหลักเหลี่ยมฝีมือการชกและวงในนั่นเองค่ะ ส่วนเจ้าพญาอุบลเนี่ยเป็นมวยฝีมือครบเครื่องนะคะสาดแข้งต่อยหมัดศอกสวนแรงบูดุดัน มีเตะต่อยหมัดศอกอันตราย แต่จะเป็นรองฟอร์มชกประสบการณ์ความสดความหนุ่มและลูกหนักลูกแรงนั่นเอง คู่นี้เมื่อเปรียบเทียบกันไปแล้วนะคะแพรออกชอบไปทางเจ้าสลันบองนะคะดูว่าเป็นมวยไฟเตอร์มวยบูมีหมัดต่อยเตะนำปั้มตีแข็งแกร่งแข็งแรงได้เปรียบช่วงชกฟอร์มสดความหนุ่ม ฟอร์มชกล่าสุดก็มีสะดุดบ้างนะคะ แต่ฟอร์มชกก็ยังดีอยู่ ฟันธงเลยค่ะว่าคู่นี้เนี่ยเจ้าสลันบองสอทรงธรรมจะสามารถเอาชนะเจ้าพญาอุบลบัวสุรินทร์ได้แน่นอนค่ะ มาที่คู่สุดท้ายคู่ที่สามนะคะ คู่เอกในรายการที่น้องแพรวอยากจะนำมาวิเคราะห์ในวันนี้เลยนะคะ ชกกันพิกัด หนึ่งร้อยสี่สิบ ปอนด์เพชรมหาโชคจิตเมืองนนท์นะคะ เจอกันกับเจ๋งทีเด็ดเก้าเก้า ชกไฟต์ล่าสุด หนึ่ง เดือน สิบเอ็ด วัน อายุ สิบแปด ปี ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ เซนติเมตร เป็นคนอำเภอลำทะเมนชัย จังหวัดนครราชสีมา ชกมาแล้ว หกสิบเอ็ด ครั้งนะคะ รายนี้เป็นมวยขวามวยบู๊ ฝึกซ้อมที่จิตเมืองนนท์น้ำหนักไปปล่อยเนี่ย หกสิบหก กิโลกรัมบวกลบสามกรัม น้ำหนักที่สุดเขา หนึ่งร้อยสี่สิบถึงหนึ่งร้อยสามสิบหก ปอนด์ พิกัดวันนี้ หนึ่งร้อยสี่สิบ ปล่อย สี่สิบจุดสอง ลดไป สอง เหลือ หนึ่งร้อยสี่สิบ นะคะ รายนี้เป็นมวยขวาเข่าในเหนียวเปิดเกมเตะขวาต่อยขวา คว้าคอล็อกรัดตีเด้งดีบูดุดันไปแข็งแกร่งนะคะ ฟอร์มสามผลงานไฟล่าสุดเนี่ยแพ้นอกยกสองลำน้ำโขงพีเอสมวยไทยยิมวันที่ หก กรกฎาคมปี หกเจ็ด ที่อ้อมน้อยต่อ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ปอนด์และมาชนะคะแนนเพชรดำสอศักดิ์ชัยนะคะวันที่ เจ็ด กันยายนปี หก ที่อ้อมน้อย สี่สิบ ปอนด์และไปแพ้นอกยกหนึ่งใจสิงห์สิทธิ์นายกพันศักดิ์วันที่ สิบเก้า ตุลาคมปี หกเจ็ด ที่อ้อมน้อยต่อ หนึ่งร้อยสี่สิบ ปอนด์ค่ะ ส่วนผู้ชกเนี่ยซุปเปอร์เจ๋งที่เด็ดเก้าไฟล่าสุดสี่วันอายุ สิบเก้า ปี ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองเซนติเมตรเป็นคนบุรีรัมย์นะคะชกมาแล้วร้อยครั้ง เป็นมวยเข่ามวยเดิน ฝึกซ้อมที่ทีเด็ด เก้าเก้า น้ำหนักไปปล่อย หกสิบแปด กิโลลบหกกิโลกรัมน้ำหนักที่ดีที่สุดของเขา หนึ่งร้อยสี่สิบถึงหนึ่งร้อยสี่สิบปอนด์ หนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ลด หนึ่งจุดศูนย์ สี่สิบ อันนี้ขวาเข่าใน แข้งขวาแรงดุดันล็อกรัดตีแทงยัดไส้โยนแทงเก่าเกมนะคะ ฟอร์มสามผลงานไฟล่าสุดเนี่ย ชนะยกสี่ ดับเบิลยู เอ็ม ซี ในมวยไทยวันที่ สิบเจ็ด เมษายนปี หกเจ็ด ราชดำเนินต่อ หนึ่งร้อยสามสิบเก้าปอนด์และมาชนะนอกยกห้าสิทธิ์นายกพันศักดิ์วันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมปี หกเจ็ด ที่ราชดำเนินต่อย หนึ่งร้อยสิบ ปอนด์และชนะยกสามสำออยน้อยกรุงวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน ที่ราชดำเนินต่อ สิบ ปอนด์ค่ะ ทัศนะเนี่ยสำหรับคู่นี้คู่เอกเนี่ยนะคะแพรมองว่าเพชรมหาโชคเนี่ยเปรียบช่วงชก ส่วนเจ้าซุปเปอร์เจ๋งจะเสียเปรียบช่วง น้ำหนักเนี่ยเจ้าซุปเปอร์เจ๋งจะเกินคู่ชกมา สอง กิโลกรัมนะคะ เนื้อตัวเนี่ยมาดีมาเป๊ะทั้งคู่เลย เชิงสไตล์การชกเนี่ยเจ้าเพชรมหาโชคเป็นมวยทางขวา มวยเข่าในเหนียวเปิดเกมเตะขวาต่อยขวาคอล็อกขวาคอล็อกรัดตีเด้งตีดุไปแข็งแกร่งแข็งแรงได้เปรียบช่วงชกฟอร์มสดความหนุ่ม แต่จะเป็นรองประสบการณ์นั่นเองนะคะ ส่วนเจ้าเจ๋งเนี่ยเป็นมวยขวาเข่าในเนี่ย แข้งขวาแรงบูดุดันล็อกรัดตีดีแทงยัดไส้โยนแทงเก่าเกมได้เปรียบประสบการณ์ แต่จะเป็นรองความสดความหนุ่มคู่นี้เนี่ยเชิงมวยคล้ายๆกันเลยนะคะ เป็นมวยเข่าแม่นวงในแข็งแกร่งแข็งแรงเหมือนกัน คู่นี้แพลวออกชอบไปทางเจ้าซุปเปอร์เจ๋งนะคะดูว่าเป็นมวยที่ฝีมือดีกว่าและฟอร์มล่าสุดก็ชนะรวดมาเลย ฟันธงเลยค่ะว่าคู่นี้เนี่ยเจ้าซุปเปอร์เจ๋งทีเด็ด เก้าเก้า จะสามารถเอาชนะเจ้าเพชรมหาโชคจิตเมืองนนท์ได้แน่นอนค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับ สาม คู่ที่น้องแพรวนำมาวิเคราะห์ในศึกจิตเมืองนนท์ประจำวันเสาร์ที่ สามสิบ พฤศจิกายนปี หกเจ็ด นี้
ฝากแฟนๆหมัดมวยเนี่ยกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องแพรวเนี่ยทำคลิปแบบนี้ให้แฟนๆหมัดมวยทุกๆวันด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ